สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะพี่มะเหมี่ยวนะคะ
ค่ะ
กลับมาพบกับเราสองคนเหมือนเคยนะคะ ที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ พี่มะเหมี่ยวแล้วก็อ้อมนะคะวันนี้นะคะเรามาในแบรนด์หลักเนาะพี่เนาะเป็นแบรนด์โตโยต้านะคะ
ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น
ใช่ โตโยต้า
Toyota Altis ปี
ปี 09 นะคะ คันนี้ราคา
ค่ะ
269,000 บาทใช่
ผ่อนต่อเดือนเท่าไหร่คะ
ผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ประมาณขอเป็น 4,000 ปลาย
4,000 กว่าบาท 4,000 เนอะ 4,000 นิดหน่อยนะคะสำหรับคันนี้เราคิดจากเรทฟรีดาวน์เหมือนกันนะคะคันนี้
ใช่ค่ะพี่
คันนี้จะเป็นตัวบอดี้ ปี 09 นะคะ
ดูไฟหน้านะคะ ลูกค้าอาจจะยังเห็นนะว่าไฟไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ แต่ว่าบอกได้คำเดียวว่าถ้าลูกค้าชอบหรือถูกใจคันนี้นะคะ เราทำความสะอาดให้แน่นอนค่ะ
นะคะยางเดนลอปสามารถที่จะใช้งานได้อยู่นะคะสำหรับยางตัวนี้สเกิร์ตจะมีสเกิร์ตข้างให้คุณลูกค้าตรงประตูจะมีขอบคิ้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้กันได้เลย
กระจกข้างนะคะ นี่มีไฟเลี้ยวด้วยนะคะนี่ สีเสือนี่รถสีออกเทาบอลนะคะ นี่มีโครเมียมตัดนิดนึงนะคะ เพื่อให้ดูมีความแบบ แยกกันเนาะพี่เนาะอยากให้มันมีความสวยนิดนึงนะคะแพนมาเรื่อยๆเลยเนาะรถคันนี้สภาพเดิมๆค่ะพี่ ที่เปิดสีเดียวกับตัวรถนะคะ คันนี้รองรับ น้ำมันเบนซินเนาะติดแก๊ส LPG นะคะคันนี้ลูกค้าบอกได้คำเดียวว่าคุ้มเพราะว่า
ค่ะ
LPG เนี่ยมีทุกที่ทั่วประเทศไทยหาเติมแก๊สได้ค่อนข้างง่ายนะคะ นี่ดูก่อนได้นะคะ นี่เพจเปิด ยังเหมือนเดิมยังอันนี้อยู่นะคะเพจเป็นโครเมียมนะคะ นี่ Corolla Altis สัญลักษณ์ของเขานะคะดูไฟด้วย
ถูกต้อง อันนี้จะมีการตรวจเช็คทุกอย่างเรียบร้อยนะคะจะมีติดป้ายที่ถังนะคะ ไฟท้ายตัวนี้นะคะไม่มีรอยแตกไม่เคยชนไม่เคยคว่ำอะไรแน่นอนนะคะเดี๋ยวเราพาไปชมภายในกันว่าภายในเนี่ยเป็นยังไงบ้างดูคอนโซลด้านข้าง
ดูไล่มาจากประตูเลยค่ะพี่แผงประตูเนาะ
แผงประตูด้านข้างนะคะ
สี ครีมเนาะพี่เนาะสีค่อนข้างที่จะแบบไม่สกปรกง่ายเอาง่ายๆ
ค่ะ อันนี้ตัวรถเนี่ยค่ะภายในจะเป็นสีครีมนะคะเป็นสี two-tone ครีมอ่อนเทาแอร์แบ็ก
ค่ะ ทูโทนเลยครีมเต่า ค่ะ
ABS ทุกอย่างตัวนี้ครบหมดนะคะ
อยู่ครบหมดเลยค่ะคันนี้เครื่องเล่น CD MP3 ครบนะที่ใส่ของเล็กๆน้อยๆคือ รถ Altis เนี่ยคือมันมีที่เก็บของที่วางของได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะ
สำหรับด้านหลังนั้นก่อนไปให้ดูด้านหลังกันนิดนึง
ด้านหลังนิดนึงเนาะพี่เนาะ
บอกก่อนว่าเบาะเดิมเหมือนกันคุณลูกค้าดูสิคะเข็มขัดนิรภัย นะถ้าเป็นตัวอื่นของที่อื่นเนี่ยก็จะดำนะจะเขอะก็ถึงบอกไงว่าตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้ไม่ค่อยได้วิ่งอะไรเท่าไหร่นะคะ
คือเหมือนของใหม่มากพี่ นะคะสำหรับช่วงนี้นะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ